ขนาดองค์พระท่านไพบูลย์ถามว่าขนาดองค์พระต้องมีขนาดเท่ากันตามแบบแม่พิมพ์ทุกองค์ไหมครับถ้าแม่พิมพ์เดียวกันเป็นคำถามที่ดีขอบคุณมาก แม่พิมพ์มีลักษณะอย่างไร นะย้อนถามกลับไปที่แม่พิมพ์ละ แม่พิมพ์มีลักษณะอย่างไร ถ้ามีลักษณะอย่าง เป็นโรงงาน มันใกล้เคียงกัน นะ มันก็สามารถจะผลิตได้ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเทหยอดหรือปั้นกดมันก็อยู่ใน บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันได้ นะ แต่ความหนาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็แล้วแต่อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ขอบรอบทั้งหมดเนี่ย แทบจะใกล้เคียงกันเลย ในปัจจุบันนะแม่พิมพ์นะแต่สมเด็จจริงๆแล้วในสมัยก่อนหรือพระ เนื้อดินชินผงสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้อะไรนะ พระที่ออกมาจาก เป็นองค์แล้วเนี่ย ไม่เท่ากัน สี่เหลี่ยมยังไม่เท่ากันเลย นะเราลองไปศึกษาดีๆลองศึกษาดีๆเป็นพิมพ์เดียวกันเนี่ยบางองค์สอบล่างบานบนบางองค์ก็ สอบบนบานล่างหรือก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็มี หรือว่าสอบเป็นอย่างนี้เลย ข้างบนเล็ก ข้างล่างบานออกอย่างเงี้ยเขาเรียกสอบบนบานล่างสอบล่างบานบน จะเจอในกลุ่มของ พิมพ์ ฐานแซม เยอะฐานแซมฐานคู่เนี่ยจะเห็นกลุ่มนี้อยู่ ถ้าจะเลี้ยวเป็นคางหมูอ่ะก็จะไปเจอในกลุ่มของสังคติ ก็มีนะ ขอบคุณมากสำหรับคำถามไม่เท่ากันเลยนะใกล้เคียงแต่ไม่เท่า แต่ถ้าเป็นพระโรงงานเนี่ยเกือบจะ ทุกกระเบียดนิ้วเท่ากันหมดเลย นั้นเป็นโรงงานแล้วนะถ้ามีวิธีสังเกตถ้าเราสังเกตดีๆเราจะรู้ว่ามันคนละระบบกันนะ ผมพูดได้แค่นี้มันคนละระบบ